นำโดยท่านนายกวิชัย
อำเภออำเภอโพธิ์ชัยของเรานะคะซึ่งก็สวยงามมากๆนะคะ
นะครับหนองบัวคำกว้างใหญ่
แล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้าร่วมขบวนทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาร่วมขบวนมีมีกระโดงนำด้วยค่ะมีมีกระโดงมีจอ
ขบวนมาทางไหนเนาะไอ้น้อง ครับแหล่งผลิตเศรษฐกิจพอเพียง
สนอเสียงกองยาวสำเนียงห่าว
ครับนี่คือคำขวัญของ อบตหนองตาไก้ครับ
ค่ะเป็นตะวันซ่อนผักเนาะ ท่านได้นำมาประดับตกแต่งในส่วนของขบวนตำบลดอนโองของเรานะคะ
เป็นอย่างน้อยางเงินไล่อำไทยอยู่นะ อ๋อนะครับจะเป็นประเพณีนะครับบุญเดือนสี่คือบุญพระเวทนะครับเนาะ
อ๋อตำบลขามเตี้ยครับ ว่างครับรองสลัดก็ว่าง
ครับผม
ป้ายป้ายขององค์การบริหารส่วนตำบลขามเตี้ยครับมาวางรับประทาน อาหารหรือรับรับประทานน้ำนะครับทานน้ำในซุ้มในเต็นท์ที่พัฒนาของแต่ละตำบลก่อนนะครับผม
นะคะ ขามเตี้ยแสนงามผู้นำพัฒนา
เขาบอกว่า เอ้ยจะเป็นกระรอกกระเดียนนะลูกเอ้ยหลานเอ้ย นี่คือความมวลความตื่นของเสียนอบันแว่ ได้บ่เฮ้ย ได้บ่ เออเอาเล่นไปตามกิจกรรม เออเล่น
นะครับพี่น้องได้นำมาความเจริญมาสู่พี่สู่น้องบ้านเฮา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้กับพี่กับน้องบ้านเฮาอยู่ จากรุ่นน้องๆหนูๆอยากกินน้ำบ่ เออบ่อยากหรอก
นะ นะครับ ก็
บ่มีเจ้ามีนายบ่มีเจ้าหน้าที่เซเบเรียวเรส เบิ่งแย่งตู้ข่อยตู้ข่อยเฮ็ดมาตลอดจ้ะ แม่จะกุ้ม
เดี๋ยวบอก มีหยังมาหาผมเด้อ
กลุ่มนี่พากันเฮ็ดกันสร้างส่งขายกัน
ชุดผู้ไทยก็มี
เรา
ผมก็ไปอยู่
เพิ่นไปอยู่ผู้ไทยสามไส้
ผมก็ไปอยู่ผู้ไทยบันโพนมาปีกว่าตัวครับไปอยู่บันโพนหนองสร้างมาปีกว่าตัวครับ
สิบสามนาฬิกานะคะขบวนต่างๆก็จะพร้อมเพรียงเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนเข้าสู่บริเวณลานจัดงานนะคะที่วันนี้ปีนี้เราก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมในเรื่องของการดูแลท่านเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัดเลยทีเดียว และก็สุดท้ายที่ท่านเกษียณก็คือในส่วนของนะคะอุปนายกข้าราชการบำนาญกรมท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่ พ่อเถียวเกลือสามคอยให้ว่าเจ้าหัวคอยไปเขาจี
ลงบทสำหรับ หน่วยงานทุกๆหน่วยงานเลยนะครับนอกจากใน ในขบวนและจะได้เห็นภาพว่าลูกหลานของพวกเราแสดงกิจกรรมในขบวนอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกโชว์
ค่ะ
ในพิธีเปิด
ค่ะ
การเรียบเรียง บทประพันธ์ของท่านอาจารย์
ค่ะ นาเมืองรักค่ะเปลี่ยนนามสกุล
นาเมืองรัก
นามสกุลอำเภอ
น้องยังเป็นลูกหลานนะเป็นคนในพื้นที่ของอำเภอโพชัย
บนเวทีกลางนะคะในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็จะมีศิลปินที่เป็นสามสิบปีตำนานบุญข้าวจี่เฟสติวัล
ครับ
สองพันห้าร้อย
บรรยากาศตอนนี้คืออากาศร้อน แต่ที่เราเห็นอาการก็คือพี่น้อง
ทาน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบภวจิตของนางปุณณทาสีเป็นงานประเพณีที่ชาวอำเภอโพชัยงานบุญข้าวจี่งานพาแรงการแสดงแสงสีเสียงสามสิบปีตำนาน
ถามช่วง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดเขตสองท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและต่อมาท่านนายอำเภอทุกท่าน ได้พากันมาต่อยอดสิ่งที่มีคุณค่านำไปสู่ประเพณีที่ดีงาม ถือได้ว่าเป็นความค่าในหลายประการ ประการแรกก็คือร่วมใจ ซึ่งสำเร็จในงานวันนี้ก็เพราะว่าเกิดประเพณีในวันนี้เป็นเมืองโพชัยเราปีต่อไป ให้ยิ่งใหญ่ตระการตาเพื่อก้าวสู่ระดับประเทศและก้าวสู่ระดับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ตื่นเต้นและดีใจ แล้วยิ่งวันนี้ท่านรองผู้ว่าการ
สี
สี่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาบิดครับโอ้
สามสิบปีตำนานบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัย
สวยงาม เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ให้การสนับสนุน
ครับ เอาปิดปิด ในอำเภอโพชัยของเราจะเป็นผู้รับมอบนะครับนะครับ
แล้วก็มอบจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะประธานในพิธีท่านได้มอบใบประกาศเกียรติบัตรนะคะขอบพระคุณ